เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Trunks กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เย่ก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้นะ เรามาดูเจ้า Trunks กันดีกว่าเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะขอดูพี่แกจากร่างแรกก่อนนะก็จะเป็น Future Trunks นั่นเองเนาะพี่แกเนี่ยมี category leader เป็น Time Traveler เนาะก็จะบวก damage 100%วางสูงสุดได้ที่ 4 ตัวนะ ส่วน Hidden Power ยังไม่ทำอะไร แล้วก็ยังไม่มี Passive เนาะเป็นตัวละครธาตุสีฟ้านะ หรือว่า Blue นั่นเอง เป็นตัวละครดับ UR มี Passive เป็น Super Power นะ โอกาส 50% ทำ damage 3 เท่าเนาะเป็น class regular หรือว่าคลาสธรรมดาเป็นตัวยืนพื้น ไม่มี cosmetic นั่นเองนะ โดยพี่ Trunks เนี่ยเป็นตัวละครที่หาได้จากตู้สุ่มทั่วๆไปเลยเนาะ ก็จะเป็นตู้ของดราก้อนบอลนะ มีไหม ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ก็นั่นแหละในตู้ดราก้อนบอลนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Trunks ร่างแรกกันก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการอีโวนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Trunks ร่างแรกเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันนะ ขนาดเป็นตัว UR พี่แกยังมีความ 3D เลยนะ ดูเรื่องของเสื้อเห็นปะ นี่มีความ 3D โผล่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ คือไม่ใช่เสื้อ 2D เลยนะ ดูเข็มขัด ดูที่ผ้าตรงนี้เอยแล้วก็เรื่องของกางเกงนะ แต่เราไม่รู้ว่าออร่าอันเนี้ยคือออร่าอะไร มันควรจะติดอยู่ตรงดาบหรือเปล่าออร่าอันเนี้ยใช่ปะ แต่ว่าท่าเหมือนพี่แกถือดาบแหละ แต่ว่าดาบยังปักอยู่ที่หลังอยู่เลยนะ แล้วแกทำท่าถืออะไร แล้วไอ้วุ้งวิ่งวุ้งวิ่งเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ดาบหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโมเดลนะก็ถือว่าดีนะ เป็นแบบ 3D เลยนะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 1,250 นะ ก็เดี๋ยววางเลย damage ต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,630 เนาะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 50 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ 3 วิ วางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ Circle แล้วก็ตีพื้นเนี่ยไม่ตีแอร์ มี passive เป็น Breathing นั่นเองนะ โอกาส 100% เนี่ยทำ damage 50% 12 ครั้งทุก 18 วิ แล้วก็ทำให้มอนที่ฮิวเลือดเนี่ย ต้านมอนนะ ต้านมอนฮิวเลือดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปใส่มอนนะ เดี๋ยว แล้วข้างหลังแกมีดาบอยู่อันนึงไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมแกถือดาบออกมาฟันได้อีกอันหนึ่งอะ เชี่ยพี่ชายมีดาบ2อัน โอ้แต่แอนิเมชันไม่เท่เลยว่ะ ดูการพุ่งไปนะ เนี่ยดูการพุ่ง โอ้แอนิเมชันกิ๊กก่อยมากอะคือโมเดลเท่นะ แต่ว่าแอนิเมชันกิ๊กก่อยมากเลยนะ ทำ damage แค่1ฮิตปะ ฮิตเดียวก็เดี๋ยวอัพต่อเลย 2,000 2,700 โอเคค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Future Slash Rush นะก็ตีแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 7,657 บวกระยะไปอีก 10 แล้วก็บวก SP ไปอีก 1 ก็จะตีเป็น 4 วิ ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ 3,500 ก็เดี๋ยวอัพเลย วงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ยังไม่ตีแอร์เนาะ ไหนดิ Future Slash โอ้โห แอนิเมชันโคตรแข็ง ประมาณนั้นก็คือการฟันหลายจังหวะนั่นเองนะ แต่ว่าแอนิเมชันแข็งมาก แอนิเมชันตอนพุ่งมาโคตรแข็งอ่ะเดี๋ยวดูตอนขามัน ดูดิ โอ้โห อย่างแข็ง ไหนวันนี้ทำ damage กี่ hit 1 2 3 4 ประมาณ 4 hit 1 2 3 4 อ่ะ 4 5 3 4 hit อ่ะ ก็คือ multi hit แหละตัวนี้ เดี๋ยวต่อดีกว่า 4,500 6,700 ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า e s u a k i Assault นะก็ตีแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 8,060 บวกระยะไป10 บวก SP ไปอีก1เนาะก็จะตีเป็น 5 วิ ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 8,750 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ตีแอร์นะคันนี้ ก็เป็นการเสกลูกบอลมา 2 ลูกเนาะ แล้วก็ยิงใส่ ทุ่มใส่มอนเนาะ แล้วก็พุ่งใส่มอน ปุ๊บ 1 2ถ้าทำ damage แค่ 2 ฮิตนะสำหรับท่านี้ ประมาณนั้น คือ แอนิเมชันก็ ค่อนข้างที่จะแข็งมากเลยอะ เสียงก็ไม่มี แต่เรื่องของ particle effect สวยอยู่นะ เรื่องของเนี่ย ไอ้ลูกบอลอะไรพวกเนี้ยถือว่าสวยอยู่นะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกัน 11,000 12,500 โดย damage อัพตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,450 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 100 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ 5 วิ อัพตันเนี่ยตีแบบ Circle ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มี passive เป็น Super Power นั่นเองเนาะ โอเคนะ พอระ buff น้องไอแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 136,010 เนาะ ระยะกับ SPA ก็เท่าเดิมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าทางร่างแรกนะ หวังว่า EVO แล้วเนี่ย มันจะกอบกู้หน้ากู้ตาได้นะ นี่แหละคือพลังของซูเปอร์ไซย่า ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าทรังค์ร่าง EVO เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้โห โมเดลพี่แกทำไมเป็นเงี้ย <laughs> ดูการถือดาบของพี่แกดิ อย่าบอกนะว่าร่างนี้ถือดาบสองข้างอ่ะ เพราะว่ามันมีออร่าอันนี้สองฝั่งเลยนะ แล้วก็ทำไมแกยืนอย่างเงี้ย ก็คือโดยรวมเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนเรื่องของท่ายืนกับทรงผมเนาะแต่เราไม่เข้าใจอะว่าทำไมแกถือดาบอย่างเงี้ย โหโมเดลถือว่าเผามากเลยนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะก็โอเคนะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 1,750 นะก็เดี๋ยว วางเลย สำหรับ damage ต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,200 นะระยะเนี่ยอยู่ที่ 60 SP ดูความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 4.5 วิวางขั้นแรกเนี่ยตีเป็นแบบ Circle เนาะตีพื้นใน damage ตีแอร์แล้วก็มี passive เป็น Massive Super Power นั่นเองนะก็จะเหมือน passive ของเจ้าเซลล์นั่นเองเนาะ Massive DMG ตัวละครนี้ทำ damage 4 เท่าใส่ธาตุที่ชนะ ประมาณนั้น ชนะธาตุ4แพ้ 2 ตามที่เข้าใจนะแล้วก็มี super power นะ โอกาส 50% damage 3 เท่านั่นเองนะ แล้วก็หลังจากทำการ EVO ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีวงเล็บท้ายชื่อเป็น SSJ นั่นเองนะน่าจะเหมือนกับเจ้าโกฮังเนาะ แล้วก็จะมี Category Leader นะ เป็น Time Traveler เนาะ ก็จะบวก damage 115%นั่นเองเนาะ แล้วก็วางสุดๆได้ที่ 4 ตัวนะ ไหนดูการโจมตีสิ อ่ะ ดูท่ายืนดิ คือดูท่ายืนสิ ถ้ายืนไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เลยนะ อ๋อ แสดงว่าดาบมัน bug ดิ เพราะว่า ร่างนี้มันไม่ถือดาบละเดี๋ยวดูการโจมตีสิ หนึ่ง อ่ะ เหมือนจะเป็นการปั้นบอลอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็โยนใส่มอนนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตุ้ม ทำ damage แค่ฮิตเดียวเนาะ แล้วก็ไม่มีเสียงอีกแล้วนะ เดี๋ยวอัพต่อดีกว่า 2,500 3,200 ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Golden Flash Barrage นะ ก็ตีเป็นแบบไล่ก็จะบวก damage เป็น 19,830 เนาะ บวกระยะไปอีก 50 บวก SP อีก 0.5 นะ ก็จะตีเป็นประมาณ 5 วิ ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 4,500 ก็เดี๋ยวอัพเลย ตีแบบไล่ยังไม่ตีแอร์เนาะ เป็นการยิง beam นั่นเองนะ หนึ่งสองสาม เหมือนทำ damage แค่4ฮิตนะ ปึ๊บ แอนิเมชันก็ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะ ดูดิ ปุ้ม นั่นแหละ ทำ damage ประมาณ4ฮิตเนาะ หนึ่ง โอ้โห ตายก่อนอีก ติด super power ไง หนึ่งสองสามสี่ประมาณ4ฮิตนะสำหรับท่ายิง beam เนาะ ก็ 6,500 8,700 ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Radiant Strike Slash นะ ก็ตีแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 55,932 เนาะ บวกระยะไปอีก10 บวก SP ไปอีก1นะ ก็จะตีเป็น 6 วิ ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ 10,000 ก็เดี๋ยว อัพเลย ก็ตีเป็น Circle นะ Circle ไม่ค่อยใหญ่นะ แล้วก็ตีแอร์ได้นะ ขั้นนี้เหมือนจะเป็นการใช้ดาบด้วยเนาะปะ หยิบดาบฟันหนึ่งสองสาม สี่ก็จะเป็นการฟันดาบ3จังหวะ แล้วก็ยิง beam เนาะหนึ่ง สองสามแล้วก็ปุ้มโหแต่แอนิเมชันโคตรเชี่ยเลย ดู เนี่ยดู อ่ะ อ่ะดูคุณดูแอนิเมชันเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง ปึ๊กจัง ตึ้งโอ้โหแอนิเมชันไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยจริงๆหนึ่งปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ ตึ้ง ไม่ได้เลยแอนิเมชันเราไม่ให้ร่างนี้เราไม่ให้เลยแอนิเมชันไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆมันเชี่ยมาก เท่านั้นเป็น1 2 3 4 5 6ประมาณ5-6ฮิตมั้ง1 2 3 4 5 6ทำ damage 6ฮิตนะสำหรับท่านี้แต่แอนิเมชัน ไม่ไหวว่ะแต่ดีนะที่เราเวลาเล่นเราปิดแอนิเมชันนะ12,500 15,000โอเคนะสำหรับ damage อัพตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 411,860 เนาะระยะเนี่ยอยู่ที่150 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่6วิอัพตันเนี่ยตีเป็นแบบ circle ตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive เป็น Massive Super Power นั่นเองนะโอเคนะพอเรา buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 926,690 นะส่วน SPA กับระยะก็เท่าเดิมนั่นเองนะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าร่างทรัง Future อะไรของพี่แกนะก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Future Trunks Evo นะบอกจากใจนะ ติดแค่เรื่องแอนิเมชันอย่างเดียวเลยแอนิเมชันตัวละครแม่งโคตรเผาเลยนะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นโอเคได้หมดเลยนะซึ่งเราไม่ค่อยแน่ใจนะว่าไอ้เจ้าทรังเนี่ยมัน อาจจะเอาไปลงในด่านใหม่ได้มั้ง Android อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวลองดู quest นี้เผื่อรับแล้วเราจะได้ที่ reroll อ้าวไม่มี quest ทรังอีกเจริญ ไหนดูซิว่ามี trade เท่าไหร่5 6อันนะ บอลตี้ได้ใช้ไปเถอะประมาณนี้แล้วกันน้องสาวเจ้าทรังนะ